ทองคำอัปเดต ราคาทองวันนี้ประจำวันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูกันนะครับว่าราคาทองจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันได้เลยครับ ราคาทองวันนี้วันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศครั้งที่ สอง ของวัน โดยประกาศเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบสี่นาทีที่ผ่านมา ราคาทองวันนี้ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทจากเมื่อเช้านะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาดูที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อเลยครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท รับซื้อเป็นบาทอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท เราขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบหก บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท ขยับมาที่ราคาทองหนึ่งสลึงกันบ้าง ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสิบสาม บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันสิบสาม บาท มาดูต่อที่ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์กันบ้าง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันยี่สิบห้า บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท มาดูที่ราคาทองหนึ่งบาท ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ปิดท้ายที่ราคาทองสองบาท ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสองพันหกร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดคร่าวๆอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงร้านทองแต่ละร้านจะคิดค่ากำเนิดไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่ามากกว่า หรือเท่ากับ ห้าร้อย ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะทำการซื้อขายทองจากร้านนั้นๆ แนะนำว่าให้สอบถามทางร้านว่าคิดค่ากำเนิดเท่าไหร่ เราถึงจะได้ราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นที่เราจะทำการซื้อขายทองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ